เอางี้นะ มาดูงานการแสดงในกิจกรรมวันสุนทรภู่แต่งเป็นนางมโนราค่ะ คลิปที่แล้วก็ไปแก้บนระบำศรีวิชัยมาแล้ว งานสุนทรภู่ก็เลยเป็นมโนราบูชายัญไปเลยสิคะ เป็นนางกินรีค่ะ จะบอกว่าไม่ใช่ง่ายๆนะ กับการแต่งมโนรา เริ่มแต่งหน้าเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งวันนี้ก็เลยเริ่มมาร์กหน้าก่อน ใช้มาร์กหน้าของ Mediheal นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรชาเขียวนะคะ เห็นสาวจีนสาวเกาหลีเขาต้องใช้มาร์กหน้าแบบนี้กันก่อนแต่งหน้านะคะ ตัวนี้จะทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็มาติดตาสองชั้นก่อนค่ะ วงการนาฏศิลป์ต้องใช้แผ่นเหลืองเท่านั้น เพราะว่าติดทนนานมากมากเพื่อให้มีชั้นตานะคะ ต่อไปก็จะมาทาลิปมาร์คของ Lip It ตัวนี้จะเป็น Good Morning Mask นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากก่อนนะคะ โอเค หลังจากที่ทิ้งไว้ สิบ นาทีแล้วก็จะต้องเอาออกจ้า มาร์กหน้าก็ดีอย่างหนึ่งคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าก่อนค่ะ จากนั้นก็มาใส่คอนแทคเลนส์นะคะ วันนี้ใส่สีน้ำตาลอมฟ้านะคะ จะบอกว่าถ้าไม่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยตาเราจะดูเล็ก แต่พอใส่แล้วดูตาสวยมาก ทาครีมกันแดดของ เค แอนด์ เอ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นช่วยควบคุมความมันนะคะ ก่อนแต่งหน้าเราก็จะต้องลงครีมกันแดดอยู่แล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก ลง primer ของ Intuit ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเบลอรูขุมขนก่อนแต่งหน้านะคะ การแต่งหน้าพวกนี้ถ้าไม่ลง primer เวลาการแต่งหน้ามันจะทำให้เป็นคราบนะคะ ลงรองพื้นของ Maybelline Superstay Luminate Matte นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำควบคุมความมันนะคะ งานที่แล้วก็ใช้แก้บนระบำศรีวิชัยก็ใช้รองพื้นตัวนี้แหละ เป็นเนื้อ matte บางเบา สบายผิวอีกด้วยจ้ะ แล้วก็ปกปิดอีกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำตบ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 ไปเลยสิคะ ปกปิดให้มันทั่วไปเลย ติดทนนานควบคุมความมันได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยค่ะ ใช้คอนซีลเลอร์ Maybelline Superstay Concealer นะคะ ตัวนี้ก็คือกลบรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็ปกปิดรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิว รอยหนวด รอยอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้ฟองน้ำตบๆไปเลยจ้า ใช้สีแก้มแบบครีมแบบแท่งนะคะ ตัวนี้ใช้ของพี่น้องฉันนะคะ วันนี้จะออกเป็นชมพูชมพู ตามด้วยแป้งฝุ่นสากสีนะคะ ใช้สองตัวนี้ผสมกันเลย แล้วก็ตบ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  แป้งมันเยอะไปไหมสาว แล้วก็ใช้แปรงปัดแป้งก็คือปัดส่วนเกินออกจากก็ปัดให้มันอยู่แล้วไหมอะสาว ใช้ contour shading highlight ของพี่น้องฉัตรนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวตำนาน shading ทีอะไรก็คมชัดทุกที อย่าลืม shading จมูกด้วยนะ ดั้งมันจะได้พุ่งไปเลยค่ะ เขียนคิ้วทรงแบบนางรำไทยนะคะ นางรำนะคะก็จะต้องเขียนคิ้วด้วยดินสอก่อน ตวัดความเป็นไทยๆ ต้องมีการวาดลวดลายเส้นคิ้วก่อนเพราะอะไรไหม ถ้าเราใช้อายไลเนอร์ลงเลยมันก็จะผิดพลาดนะคะ แล้วก็ตามด้วยอายไลเนอร์สีดำของมิสทีนในตัวตำนาน ลงบริเวณหางคิ้วเนี่ยแหละทำไมถึงต้องใช้ดินสอเขียนคิ้วก่อน ก็เพราะว่าการพลาดนะคะ เวลาเขียนจะได้ออกมาสวยขึ้น แล้วก็ใช้ สีน้ำตาลนะคะทำให้คิ้วมันดูฟุ้งมากขึ้นค่ะ เนี่ยแหละคิ้วนางรำที่ tattoo วันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ วันนี้ก็ลงอายแชโดว์สีส้มนะคะอายแชโดว์สีส้มแบบครีมก่อน จากนั้นก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ดูฟุ้งมากขึ้น แล้วก็ตามด้วยอายแชโดว์สีฝุ่นแบบสีส้มนะคะ เราจะลงบริเวณกลางเปลือกตาก่อน แล้วก็ลงบริเวณใต้ตาด้วย แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะทำการคับเบ้าเพื่อสร้างให้มีเป็นเงามากขึ้นค่ะ ถ้าลงสีดำนี่คือแพนด้าแล้วนะ เขียน dolly eye ให้เหมือนเป็นโตอีสาวจีนเลยค่ะ แล้วก็ลง shimmer สีสว่างแบบสีครีมก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ดูฟุ้ง บริเวณกลางเปลือกตา หัวตาแล้วก็ใต้ตาด้วยจ้ะ ใช้สีฝุ่นไฮไลท์ลงบริเวณกลางเปลือกตา หัวตาแล้วก็ใต้ตา ให้มันดูสว่างขึ้นค่ะ ใช้อายไลเนอร์มิสทีนนะคะ เริ่มจากกรีดหางตาก่อนนะคะ เพราะว่าฉันชอบความถนัดอยู่แล้วก็คือกรีดหางตาก่อน แล้วก็ตามด้วยกรีดบริเวณกลางเปลือกตาแล้วก็หัวตา หัวตาต้องสำคัญมากต้องกรีดให้มันดูคม ดัดขนตาให้ดูงอนนะคะ แต่ป่านนี้แม่ตามฉันแล้วว่าลูกเสร็จหรือยังคะ จะเสร็จได้ไงล่ะ แล้วปัดขนตามัสคาร่าของพี่น้องฉัตรนะคะ ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างนะคะ แต่ตอนนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราต้องออกจากบ้านตอนตีห้าครึ่งแต่ไม่เป็นไรจ้าเราก็แต่งที่รถต่อได้ แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ วันนี้ใช้บอกต่อของพี่น้องฉัตรเหมือนเดิมจ้ะ ดีนะ ยังเหลืออีกคู่หนึ่งขนตาจะได้ดูพุ่งไปเลย วันนี้ปัดแก้มสีชมพูอมส้มนะคะ แล้วก็ปัดให้มันแดงจีดๆไปเลยค่ะ จีดๆจัดๆไปเลยสิจ้ะ ให้มันแดงแปะไปเลยจ้ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปัดไฮไลท์บริเวณโหนกแก้มของเราก่อน ตามด้วยสันจมูก หน้าผาก แล้วก็บริเวณคางค่ะ ใช้ทิชชู่ซับความมันบริเวณที่ปากก่อนนะคะ ก่อนจะทาลิปสติก วันนี้จะใช้ลิปสีแดง
ไอ้เดี๋ยวว่าลิปสีชมพูนี่หว่า
สีแดงอยู่นี้จ้า ใจเย็นจ้า เผลอหยิบสีผิด โทษทีเกือบชีวิตจะเปลี่ยนแล้ว ใช้เป็นตัว Maybelline Lip Matte เหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าติดทนนานมาก ใช้สเปรย์ล็อกเมคอัพของ Dazzle Me นะคะ ตัวนี้จะทำให้ช่วยเมคอัพติดทนนานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ Finish Look กับการแต่งหน้าแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้ได้นะ แล้วทีนี้ฉันก็ต้องมารอหน้าปั๊มน้ำมันนะคะ มารอเพื่อนสาวแต่งตัวให้จ้า แต่งตัวละครเป็นนางกินรีที่มีนามว่านางมโนราค่ะ จะบอกว่าการแต่งกายยืนเครื่องนะคะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ ส่วนใหญ่การแต่งกายยืนเครื่องต้องเย็บสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการแบบใช้เข็มกลัดเลยนะ ต้องเย็บเท่านั้น เอาง่ายๆ คือการเย็บก็ต้องใช้เข็มด้ายนี่แหละค่ะ เป็นนางกินรีก็ต้องติดปีกสิคะ ถ้าไม่มีปีกเราจะรำได้ไงล่ะ ก็จะเป็นซัชชาตรีเหรอจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสาวโน้ตมากๆนะคะ วันนี้ก็ช่วยแต่งตัวให้ ตอนนี้ฟ้าวขอเก็บผมแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะทำผมมวยสูงนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลาเราใส่ชฎา พระชฎานางหรือนางกินรีนะคะ จะต้องเก็บผมให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นใช้กิ๊บดำนะคะ เสียบเข้าไปที่มวยทำให้มวยของเราไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่หางกินรีต่อจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า ตอนนี้ก็เหลือแค่ใส่ชฎานางกินรีกับใส่เล็บนะคะ ก่อนใส่ชฎาก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนค่ะ พอไหว้เสร็จก็ต้องสวมใส่เลยค่ะ แล้วมาจัดระเบียบให้เรียบร้อย จากนั้นก็ใช้ยางรัดแกนนะคะ เพื่อให้ล็อกตัวชฎานะคะ ไม่ให้มันหล่นนะคะ แล้วก็มาเช็คอีกทีนะคะ เพื่อความมั่นใจค่ะ
เลิศ
ปังค่ะบอกเลย
Thank you นะซีขอบคุณสาวโน้ตนะคะ ที่ช่วยแต่งตัวให้เป็นนางกินรีสวยๆค่ะ
เด็กนักเรียนชื่นชมกันใหญ่เลยว่าครูฟาวรำสวยมาก คณะครูและบุคลากรยังชื่นชมเลยค่ะ เป็นนางกินรีที่เหมาะสมมากจริงๆ เนี่ยแหละอยากกลับมางานรำสักทีไม่ได้รำนานเลย รำไปแต่ละท่าของนางกินรีไปเลยสิคะ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้บินกลับไกลลาดก่อนนะคะ บาย